สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรซจะมาอ่านนิทานอีสปก่อนนอนให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรื่อง ชายสองคนกับขวานณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายสองคนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง พวกเขาชวนกันออกไปในป่าเพื่อหาฟืน เมื่อมาถึงป่า เขาทั้งสองคนบังเอิญเห็นขวานเล่มหนึ่ง ถูกจามไว้ติดกับต้นไม้ใหญ่ ชายคนแรกจึงตรงเข้าไปหยิบขวานแล้วพูดขึ้นว่า ขวานเล่มนี้ต้องเป็นของข้า เพราะข้าเป็นคนพบมันก่อน ชายอีกคนหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า ข้าก็พบขวานเล่มนี้กับเจ้า มันก็ต้องควรเป็นของข้าด้วย พวกเขาเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อจะได้ขวานเล่มนั้นมาครอบครอง
Oh no!
ทันใดนั้นเอง มีชายร่างใหญ่ผู้หนึ่ง ปรากฏตัวพร้อมกับพูดขึ้นว่า นั่นขวานของข้า พวกเจ้าพยายามจะขโมยขวานของข้าใช่ไหม ชายทั้งสองต่างตกใจกลัว ชายคนแรกจึงพูดกับเพื่อนของเขาว่า เจ้านี่แย่จริงๆ ที่คิดจะขโมยขวานของผู้อื่น ชายอีกคนจึงตอบกลับไปว่า ข้าจะคิดขโมยขวานเล่มนั้นได้ยังไง ในเมื่อมันอยู่ที่มือของเจ้า เมื่อชายร่างใหญ่เห็นเช่นนั้น จึงเดินไปยังชายที่ถือขวานและทำร้ายเขาทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจทำลายทั้งมิตร และสร้างศัตรูในเวลาเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกรซด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ